สำหรับการสอบกองทุนนะครับ Instant หรือว่าเงินทุนทันทีหรือพอร์ตที่ไม่ต้องสอบนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วก็เป็นที่นิยมนะครับในปัจจุบัน หลายๆคนก็ไม่อยากที่จะสอบนะครับเฟสหนึ่งเฟสสองอะไรอย่างนี้นะครับ เมื่อเราไม่อยากจะสอบนะครับ หรือว่าการสอบเนี่ยมันเป็นเรื่องยาก ในเมื่อเพื่อนๆสนใจกันหลายคนนะครับ ผมก็เลยอยากจะมาเปรียบเทียบนะครับทั้ง สี่ กองทุนนะครับ เพราะว่าแน่นอนว่าไม่ใช่ทุกกองทุนนะครับที่จะมีพอร์ต Instant เนาะไม่ว่าจะเป็น เอฟ ที เอ็ม โอ หรือ the ไฟว์เปอร์เซ็นต์ นะครับ กองทุนใหญ่ๆแบบนี้ก็ยังไม่มี Challenge อ่า Instant นะครับ ยังไม่มีพอร์ตเงินทุนทันทีเนี่ย แต่มีกองทุนอะไรบ้างนะครับที่ผมพอที่จะแนะนำนะครับ แล้วก็เป็นกองทุนที่คิดว่าน่าจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบนะครับทั้ง สี่ กองทุนนี้ดีกว่านะครับ ก็เริ่มจากกองทุนแรกเลยเพื่อนๆ กองทุน FundingPips นะครับ ก็มีชื่อ Challenge Instant ว่า Zero นะครับเพื่อนๆ อ่ะ เดี๋ยวเริ่มจาก Account Size ก่อนเลยนะครับ Account Size ที่เล็กที่สุดนะครับของ Zero ก็คือ ห้าเค เนาะเพื่อนๆ หรือ ห้าพัน ดอลลาร์นะครับ และก็มี Account Size สูงสุดนะครับ หรือ Account Size ใหญ่สุดเนี่ยก็คือ หนึ่งแสน ดอลลาร์นะครับเพื่อนๆ ราคาก็ตามนี้เลยนะครับ อันนี้ยังไม่รวม Discount Code นะครับเพื่อนๆ เป็นราคาพื้นฐานนะครับ อ่ะ สามารถดูได้เลยนะครับ เพื่อนๆก็นำข้อมูลนี้ไปเปรียบเทียบแล้วกันนะครับ ก็เริ่มจาก Account Size แล้วก็ราคานะครับ ตามนี้เลย เริ่มต้นที่ หกสิบเก้า ดอลลาร์นะครับ แล้วก็พอร์ตสูงสุดเนี่ย พอร์ต หนึ่งแสน นะครับ จะอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์นะครับ หรือประมาณ ห้าร้อย ดอลลาร์นั่นแหละเพื่อนๆ อ่ะ รอบถอนนะครับ ก็จะเป็น bi-weekly เนาะ หรือว่า สิบสี่ วันนะครับ จึงจะสามารถ ขอ request payout ถอนได้นะครับ แล้วก็ profit share นะครับ อยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็เป็นต้องเป็นไปตามเงื่อนไขนะครับ เป็นในตามกฎของเขาเนาะ มาดูdetail กฎ Objective พื้นฐานนะครับ จะมี Max Loss อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มี Daily Drawdown นะครับ Daily Loss เนี่ยต่อวันนะครับ ห้ามเกิน สามเปอร์เซ็นต์ เนาะเพื่อนๆ Minimum Trading Day นะครับ ก็คือต้องเทรดขั้นต่ำ เจ็ด วันนะครับ ในการเทรด แล้วก็มี Consistency นะครับ อยู่ที่ต้องต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า น่าจะได้ข้อมูลเปรียบเทียบนะครับ แล้วก็ leverage เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งต่อ ห้าสิบ นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกองทุนนะครับ เป็นอีกหนึ่งกองทุนที่มีการเปิดพอร์ต Instant นะครับ เป็นยุคแรกๆเนาะเพื่อนๆ ทาง FundingPips เนี่ยเขาก็ยังอยู่ในกฎที่ถือว่าจุกจิกนะครับ ยังมีเงื่อนไขอะไรอีกเยอะแยะเนาะเพื่อนๆ ข้อเสียเปรียบของทางกองทุน FundingPips นะครับ ตรงนี้นะครับก็คือเขาบังคับให้เราทำ profit consistency นะครับ หรือว่า consistency on reward ของเขาเนี่ย เราต้องทำสกอร์ให้ต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจึงจะสามารถถอนได้นะครับเพื่อนๆนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันนะครับส่วนจะเหมาะกับเพื่อนๆหรือเปล่าดีหรือไม่ดีนะครับอันนี้ก็ค่อยเอาไปวิเคราะห์นะครับเปรียบเทียบกับกองทุนต่างๆเนาะเดี๋ยวไปกองทุนต่อไปกันเลยสำหรับ Instant หรือเงินทุนทันทีของทางกองทุน WeMasterTrade นะครับก็จะมีอยู่ สี่ รูปแบบโปรแกรมเนาะผมเนี่ยได้รีวิวแยกไว้แล้วนะครับได้ทำคลิป รายละเอียด detail ต่างๆแยกออกมานะครับทั้ง สี่โปรแกรมนะครับแล้วก็ทั้งสอบแล้วก็ทั้งเทรดแล้วก็ถอนให้เพื่อนๆชมไปแล้วเนาะถ้าอยากรู้รายละเอียดนะครับสามารถไปดูคลิปแยกต่างๆในช่องผมได้นะครับเพื่อนๆแต่วันนี้ก็จะมาเปรียบเทียบข้อมูลพื้นฐานนะครับก็เริ่มตั้งแต่ Account Size นะครับเพื่อนๆเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์นะครับจนไปถึง Account Size ที่ใหญ่ที่สุดก็คือ สองแสน ดอลลาร์นะครับนี่คือมีพอร์ตใหญ่เลยเนาะแล้วก็ราคานะครับราคาเริ่มต้นของราคา หนึ่งหมื่น เนี่ยก็จะอยู่ที่ห้าสิบเก้า ดอลลาร์นะครับเพื่อนๆอะไรประมาณนี้เนาะก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับสำหรับ Instant ของ WeMasterTrade เนี่ยผมรู้สึกว่ามันแฟร์ตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็คือ Objective พื้นฐานเขาเนี่ยเขาให้ Daily Loss นะครับอ่าที่มากเนาะก็คือเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มี Max Loss อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆแต่ก็จะมีโปรแกรมทั้งที่มี Profit Target แล้วก็ทั้งไม่มี Profit Target นะครับอ่าเราสามารถเลือกได้อันนี้เพื่อนๆมันสามารถปรับยืดหยุ่นได้นะครับแล้วผมก็ชอบตรงที่อ่ากฎนะครับในการเทรดเนาะเพื่อนๆก็คือเขา ให้อิสระในการเทรดเราก็คือสามารถถือข้ามวันข้ามสัปดาห์ได้นะครับสามารถเทรดชนข่าวได้อ่าแน่นอนโอเคเนาะก็น่าจะรู้สึกว่าทาง WeMasterTrade เนี่ยได้คะแนนในจุดนี้ไปอย่างเต็มๆนะครับก็คืออิสระในการเทรดแล้วก็มีรูปแบบตัวเลือกให้เราเลือกเยอะนะครับตามสไตล์เราตามสไตล์ในการเทรดของเรานะครับวันนะครับในรอบถอนเนาะเพื่อนๆซึ่งทาง WeMasterTrade นะครับไม่มีเนาะเพื่อนๆรอบในการถอนไม่มีไม่จำเป็นต้องเทรด ครบสิบสี่วันหรือว่าไม่จำเป็นต้องรอสิบสี่วันถึงจะถอนนะครับเพื่อนๆสามารถเทรดไปเนี่ยถ้าทำคะแนน profit consistency นะครับหรือ consistency score เนี่ยต่ำกว่าสามสิบหรือยี่สิบเนี่ยเราจะสามารถถอนได้นะครับซึ่งปัจจุบันตอนนี้นะครับกองทุน WeMasterTrade เนี่ยก็ให้ขยายโอกาสให้เพื่อนๆสามารถถอนกำไรนะครับส่วนแบ่งได้หลังจากที่เราทำ profit consistency เนี่ยต่ำกว่าสามสิบนะครับถ้าหากต่ำกว่าสามสิบเราจะสามารถถอนแล้วก็ได้รับส่วนแบ่งแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากกำไรที่เราทำได้เนาะเราก็จะได้รับ profit share อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะได้รับ profit share ที่มากกว่านี้นะครับก็ต้องทำตามเงื่อนไขก็คือต้องทำให้ profit consistency ต่ำกว่า ยี่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็น่าจะอธิบายคร่าวๆให้พอเข้าใจนะครับสำหรับกองทุน WeMasterTrade นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับดีๆเลยที่ผมมานำเสนอนะครับและอีกหนึ่งกองทุนน้องใหม่นะครับที่ผมเพิ่งได้นำเสนอรีวิวไปให้เพื่อนๆชมนะครับก็มี เงินระดมทุนทันทีเช่นกันนะครับหรือ Port Instant นี่แหละเนาะเพื่อนๆก็จะมี Account Size นะครับเริ่มต้นที่ ห้าพัน ดอลลาร์นะครับแล้วก็เป็น Account Size พื้นฐานปกติจนไปถึง Account สูงสุดนะครับคือ หนึ่งแสน ดอลลาร์นะครับราคาก็ตามนี้เลยพอร์ต หนึ่งแสน นะครับจะอยู่ที่ตอนนี้นะครับมีรวมส่วนลดเนาะก็จะอยู่ที่ประมาณแค่หกร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์นะครับแล้วก็ เริ่มต้นอยู่ที่ หกสิบเจ็ด ดอลลาร์นะครับเพื่อนๆอันนี้ต้องไปรอดูนะครับว่าทางกองทุนเขามี discount code ต่างๆหรือเปล่านะครับพอดีทางกองทุนเขาก็พยายามจะมีโปรโมชั่นนะครับมาให้เพื่อนๆทดลองเทรดนะครับเพื่อที่จะให้เพื่อนๆเนี่ย ลดต้นทุนนะครับหรือว่าประหยัดขึ้นนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็ต้องติดตามข่าวกันด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดู detail นะครับเพื่อนๆ การจ่ายเงินนะครับเขาเขาก็เขียนบอกนะครับว่าตามความต้องการเลยอ่ะแน่นอนว่าเราต้องทำ profit consistency นะครับต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นพื้นฐานเลยนะครับแล้วก็ เขาเนี่ยให้ daily drawdown นะครับอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มี max loss นะครับอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะเพื่อนๆการดอดาวนะครับจะเป็น trailing drawdown นะครับเพื่อนๆเวลาเราทำกำไรนะครับดอดาวของเรานะครับ max loss ของเราเนี่ยก็จะเลื่อนตามขึ้นไปตาม profit ของเรานะครับเนาะเพื่อนๆอันนี้ก็ต้องมาศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับส่วน min trading ไม่มีนะครับเพื่อนๆวันขั้นต่ำในการเทรดเนี่ยไม่มีนะครับแล้วก็ max trading นะครับไม่จำกัดเนาะ trading period ไม่มีนะครับเพื่อนๆก็คือสามารถเทรดไปได้เรื่อยๆนะครับไม่มีการจำกัดอายุของพอร์ตเนาะ leverage นะครับจะอยู่ที่หนึ่งต่อสามสิบนะครับ อี เอ สามารถใช้ได้นะครับเพื่อนๆแล้วก็ new trading เนี่ยจะไม่สามารถเทรดได้นะครับต้องถ้าเราจะเทรดเนี่ยก็ก็อยู่ที่บวกลบสองนาทีนะครับตามกฎทั่วไปเนาะเพื่อนๆสำหรับกองทุน Atmos Funded นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับเป็นอีกหนึ่งกองทุนละกันนะครับที่มีพอร์ต Instant นะครับให้เราเลือกนะครับเนาะเพื่อนๆและกองทุนสุดท้ายในวันนี้นะครับชื่อเขาก็บอกเลยนะครับว่าเป็น Instant Funding นะครับเป็นกองทุนที่ เน้นเรื่องโปรแกรม Instant เป็นหลักอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆหรือพอร์ตเงินทุนทันทีเนี่ยเพื่อนๆสามารถเข้ามาดูได้นะครับเขาจะมี Account Size ตั้งแต่ หกร้ ยี่สิบห้า ดอลลาร์กันเลยทีเดียวนะครับ ก็คือ Account Size เล็กๆเลยนะครับ จนไปถึงพอร์ต หนึ่งแสนสองหมื่น ดอลลาร์นะครับเพื่อนๆ แต่นะครับเพื่อนๆอ่ะดูราคาก่อนละกัน Account Size ที่เล็กที่สุดนะครับ ราคาเขาก็จะเริ่มต้นที่ สี่สิบสี่ ดอลลาร์นะครับ แล้วก็เป็นไปตามนี้เลยอ่ะเปรียบนะครับพอร์ต หมื่น เนี่ยราคานะครับจะอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบ ดอลลาร์อ่าแน่นอนว่ามันแพงนะครับ แต่ทำไมนะครับสำหรับ Instant Funding เนี่ยก็คือเขาไม่มีกฎ Profit Consistency นะครับเนาะอ่า Consistency Score เนี่ยไม่จำเป็นเลยนะครับ ทางกองทุนนี้ไม่มีนะครับ แล้วก็อ่ะมาดูนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านรายละเอียดตามข้อมูลของทางกองทุนเขาเลยนะครับ ไปทีละข้อแล้วกันสำหรับการ Pay out นะครับ ก็คือเขาจะให้อนุญาตเราถอนได้หลังจาก สิบสี่ วันนะครับ แล้วก็หลังจากเราถอนครั้งแรกเนี่ย after trade and weekly after that เนี่ยเราสามารถถอนได้ทุกๆ หนึ่ง สัปดาห์นะครับ หลังจากที่เราถอนครั้งแรก สิบสี่ วันแล้วเนาะเพื่อนๆ Profit Target ไม่มีเพื่อนๆ ก็คือซื้อพอร์ตไปเนี่ยไม่มี Profit Target นะครับ แต่นะครับเพื่อนๆ แต่ก็นะครับสามารถมาอ่านได้นะครับ ในครั้งแรกในการเทรดของเราเนี่ยก็เขาเหมือนบอกว่าประมาณว่าให้เราควรทำกำไรอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆเนาะในการขั้นต่ำ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในการถอนเนาะส่วนรายละเอียดนะครับก็สามารถไปอ่านกันต่อได้นะครับ Daily Drawdown ไม่มีนะครับเพื่อนๆ Daily Drawdown ไม่มีนะครับเขามีให้แค่ Max Loss นะครับซื้อพอร์ตไหนไปนะครับก็ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนั้นนะครับ Profit Split นะครับก็ส่วนแบ่งจะอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็สามารถ Scale พอร์ตได้นะครับเพื่อนๆสามารถ Upsize พอร์ตของเราได้เนาะ Minimum Trading Day นะครับไม่มีนะครับวันขั้นต่ำในการเทรดไม่มีนะครับ Holding Overnight เราสามารถถือข้ามคืนได้นะครับแต่ไม่สามารถถือข้ามสัปดาห์ได้เนาะ not available นะครับสำหรับ holding over weekend นะครับแล้วก็ leverage ก็ตามนี้เลยเนาะเพื่อนๆแต่นะครับอ้าวถ้าเป็นแบบนี้ก็ดีสิใช่ไหมมันก็ไม่เสมอไปนะครับเพื่อนๆอ่าลองนึกภาพดูนะครับพอร์ต ห้าพัน ดอลลาร์นะครับซึ่งแน่นอนว่า Max Loss เราจะอยู่ที่ ห้าร้อย ดอลลาร์เนาะแต่ราคานะครับของพอร์ต Instant ของ Instant Funding เนี่ยราคาเนี่ยแน่นอนว่าแพงนะครับก็ตามนี้เลยพอร์ต ห้าพัน นะครับก็จะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์แต่ถ้าเราใช้เงิน สองร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์เนี่ยในการซื้อพอร์ตนะครับเราจะสามารถมีอำนาจในการเปิดเทรดนะครับด้วย Account Size ห้าพัน แต่ Max Loss เราเนี่ยการสูญเสียสูงสุดเราเนี่ยจะสามารถสูญเสียสูงสุดได้ถึง ห้าร้อย ดอลลาร์นะครับแน่นอนว่ามันเป็นการดีกว่าเอาเงินส่วนตัวไปเทรดพอร์ตส่วนตัวนะครับเนาะแต่มันก็จะอยู่ในตามเงื่อนไขนะครับอย่างเช่นเราทำกำไรได้เนี่ยเราไม่สามารถถอนได้ทันทีเนาะเพราะว่าเราต้องทำตามเงื่อนไขตามกฎกติกาและก็กฎต่างๆนะครับเล็กๆน้อยๆของทางกองทุนอีกนะครับซึ่งเราต้องไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับเพื่อนๆมันก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับผมก็มาให้ดู คร่าวๆนะครับว่าพอร์ต Instant นะครับในแต่ละกองทุนมันก็ไม่เหมือนกัน Instant Funding เนี่ยก็ดีตรงนี้นะครับก็คือไม่ต้องทำ Profit Consistency นะครับไม่ต้องทำ Consistency Score อ่ามันก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกละกันนะครับแต่จะต้องแลกด้วย ค่าพอร์ตที่แพงขึ้นนะครับเนาะแต่ก็จะมีทางเลือกให้ก็คือมีพอร์ตเล็กนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกองทุนนะครับที่เขาเน้นเรื่องพอร์ตเงินทุนทันทีเลยละกันนะครับทั้งสี่กองทุนนี้นะครับก็มีอะไรที่แตกต่างกันมากมายนะครับแต่ผมก็เหมือนว่ามานำเสนอคร่าวๆนะครับเปรียบเทียบให้เพื่อนๆชมนะครับว่ามันมีหลายรูปแบบนะครับหลายกฎกติกาแต่ละกองทุนก็ไม่เหมือนกันนะครับส่วนการตัดสินใจนะครับก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะครับขึ้นอยู่กับตัวเราไม่ว่าจะเป็นกฎหรือสไตล์การเทรดนะครับที่เรายอมรับได้ เรื่อง budget นะครับเรื่องราคาพอร์ตสอบเนี่ยสิ่งที่เรารับได้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับตัวเรานะครับไม่ว่าจะเป็นกฎต่างๆหรือข้อมูลต่างๆหรือกฎกติกาต่างๆนะครับเพื่อนๆเป็นคนตัดสินเนาะเราก็ศึกษาเพิ่มเติมนะครับผมก็มีมาแนะนำสี่กองทุนนะครับสำหรับกองทุนที่มีพอร์ต Instant หรือเงินทุนทันทีนะครับซึ่งแน่นอนว่าแตกต่างกันทั้งสี่กองทุนนะครับอันนี้เพื่อนๆก็ควรจะศึกษาเพิ่มเติมนะครับก่อนที่จะลงทุนก่อนที่จะซื้อพอร์ตมาเทรดนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็อยากฝากไว้ละกันนะครับเนาะชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆมาให้เพื่อนๆรับชมกันด้วยนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ